ขอต้อนรับสู่บ้านในฝันของเรา
<laughs> ใจเย็นแม่สนิปสล็อต
โอ้ช่างโมเดลเถอะเราจะทำ Crystal Bright House ของจริงให้มัน perfect
ทีนี้เราก็ได้ใช้ทุกนาทีของทุกวันด้วยกันไปช่วยชีวิตแล้ว
ฮะ
มันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์
และฉันจะสอนเจ้าตัวเล็กนี่สร้างชั้นวางรู้ไหมอันที่จริงฉันก็เก่งนะ อู้วุบ
มีหลายอย่างต้องทำแต่เราสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเราทำร่วมกันทีนี้ฉันว่าถ้าพวกเราจะ แข่งขันกันมากฉันชอบนะ <laughs> รอด้วยเพื่อนๆ
สวัสดีพิปสควีกและขอต้อนรับสู่สุดยอดการแปลงโฉมบ้านแบบ ดี ไอ วาย
แค่ลงมือแต่งแต้มมันมาลงสีด้วยกันและจะเสร็จงานอย่างรวดเร็วให้มันดูดีจริงๆหากยื่นมือช่วยกันทำงานหนักจะกลายเป็นเบา มีเพื่อนทำงานข้างกายทั้งวันจะเป็นวันของเราเรามาช่วยกันทำมีงานอีกมากมายไม่กลัวอะไรเพราะว่าพวกเรามาทำงานด้วยกันเรามาช่วยกันทำฝันจะกลายเป็นจริงเมื่อเราร่วมมือร่วมกันทำงานเรามีกันเราทำได้ทุกสิ่ง
ฉันนั้นเลือกสีได้ดีที่สุด
ใช่ฉันก็ว่าได้แม่นยำรู้ไหม
โอเค
งานเราจะเสร็จอย่างรวดเร็ว
เปลี่ยนที่นี่ให้มีสีสดใส
หากยื่นมือมีเวทมนต์ในโพนี่ทุกๆคน เมื่อต้องการความช่วยเหลือเมื่อต้องการความช่วยเหลือเรามาช่วยกัน
ผืนผ้าใบเปล่านี่จะได้รับการปรนนิบัติจากราชวงศ์ฝันยิ่งใหญ่สำหรับบ้านหลังน้อย
เรามาช่วยกันทำ
<laughs> ต้องเพิ่มอีกเพิ่มอีก
เรามีกันเราทำได้ทุกสิ่ง เราทำได้ทุกสิ่ง
เป็นอาร์ต
เอ่อเหล่าโพนี่ฉันว่าเราเล็งผิดจุดนะ
แม่สนิปสล็อต
ฉันมีหลายหน้าที่
มาดีไซน์ผนังแต่งเอง
ไม่กลัวอะไรเพราะว่าพวกเรามาทำงานด้วยกันเรามาช่วยกันทำ
อีกไกล แค่ไหน
เราร่วมมือร่วมกัน
และบอร์ดพ่อบ้านทำมื้อเช้าอัตโนมัติของฉันล่ะ
เรามาช่วยกันทำ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
น้ำแข็งแกะสลักของฉันละลายแล้ว
วิบวับ วิบวับวิบวับวิบวับ
ฝันจะกลายเป็นจริงเมื่อเราร่วมมือร่วมกันทำงาน
โอ้ที่จริงมันก็สวยดีนะ
เราทำได้ทุกสิ่ง
วิบวับ
ฉันคิดอะไรไม่ออกเลย
เปล่าเขาโพนี่ ไม่นะ โอ้ฉันไม่เข้าใจเลยฉันนึกว่าการทำงานด้วยกันมันจะง่ายแต่กลายเป็นว่ามันยุ่งเหยิงไปหมดเลย อยากให้พ่ออยู่ด้วยจังพ่อรู้เสมอว่าจะดึงส่วนดีในตัวหนูออกมายังไงและตอนนี้หนูอยากดึงส่วนดีออกมา เดี๋ยวนั่นอาจเป็นสิ่งที่เพื่อนๆอยากให้เราทำก็ได้ดึงพวกเขามาอยู่ด้วยกันและดึงส่วนดีออกมา <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อ โอเคโพนี่ทุกตัวหยุดก่อน ฟังนะฉันรักที่พวกเธอใส่พลังลงไปในงานนี้แต่มันควรทำให้เราสามัคคีกันไม่ใช่ทำให้แตกแยกและตอนนี้
มันเละเลย
ใช่ฉันฉันไม่อยากพูดอะไรหรอกนะ
ฉันหมกมุ่นเรื่องของตัวเองเกินไป
การแปลงโฉมนี่มันพังไม่เป็นท่า
มันไม่ได้พังมันกำลังก้าวหน้าต่างหาก เร็วเข้าโพนี่ทุกตัวเราทำงานนี้ด้วยกันได้
เรามาช่วยกันทำฝันจะกลายเป็นจริง
หมุนไปหมุนไป
เรามีกันเราทำได้เรามาช่วยกันทำมีงานอีกมากมายไม่กลัวอะไรเพราะว่าพวกเรามาทำงานด้วยกันเรามาช่วยกันทำฝันจะกลายเป็นจริงเมื่อเราร่วมมือกันทำงานเรามีกันเราทำได้
เพื่อนซี
มันดีกว่าที่ฉันจินตนาการเอาไว้ซะอีก
อย่ายุ่งแม่สนิปสล็อต